แหมเห็นคุณแม่หายเครียดร้องเพลงได้ขนาดนี้นะครับ ขนาดคุณแม่เนี่ยก็สูญเสียลูกนะครับเขายังคลายเครียดด้วยการร้องเพลงจนหายเครียดได้ อย่างเราเนี่ยฮะไม่ได้สูญเสียอะไรครับ แต่ก็มีความเครียด ใช้แอป Wesing ร้องเพลงก็น่าจะหายเครียดนะครับ เดี๋ยวขอร้องบ้างนะครับ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญถูกหวย30 ล้านไปเลยจ้า
ร้องเพลงใน Wesing นะคะ ทุกวันเลยแล้วคุณแม่ได้แชมป์ด้วย ตอนนี้ได้ลำดับเพชร2เพลง คุณแม่ร้องเพลงใน Wesing นะคะ ทุกวันเลยแล้วคุณแม่ได้แชมป์ด้วย ตอนนี้ได้ลำดับเพชร2เพลง
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง